สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปทดลองนะครับ อุปกรณ์ที่ช่วยในการแปลงไมค์ภายนอกเข้าสู่ตัวกล้อง DJI Osmo Action ตัวนี้เป็น Adapter ที่สั่งมาจากเว็บไซต์ของ DJI โดยตรงเลย เดี๋ยวเราไปเอาพัสดุกันครับ เพราะว่าผมสั่งมาแล้วผมไม่อยู่บ้าน ทีนี้ผมก็ไปลงทะเบียนไว้ รอบสองก็คือจะให้เขากลับมาส่งเราต่อ หรือเราจะทิ้งของไว้หน้าบ้าน หรือเราจะไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ที่เป็น partner ของเขาก็คือ ผมก็เอาลงไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เดี๋ยวเราไปเอาพัสดุกันครับ
กดโอเคลงไปเลยใส่ ไม่เลย ได้แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วได้ของแล้วครับเราได้เราได้ของแล้วครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลย
ของจาก DJI ก็ใช้บริการขนส่งของ ดี เอช แอล นะครับ กล่องก็ประมาณนี้ เราแกะกันเลย อันนี้ก็จะ ไม่มีถุงอะไร ก็จะเป็นกล่อง สีน้ำตาลธรรมดา มาดูว่าเขาแพ็คยังไงของ ของทาง DJI นะครับ แพ็คของยังไงเอ่ย ของที่ได้มาอันนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ขนส่ง ของที่ที่อยู่ของผมนะครับ กล่องก็มีแค่นี้ ข้างในกล่อง ไม่มีการป้องกันกระแทกอะไรเลย สภาพกล่องก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีสติกเกอร์แปะอยู่สองด้านก็คือด้าน ท้ายของกล่องด้านล่างของกล่องกับด้านบนนะครับด้านบนก็เป็นตัวเอาไว้ห้อยสำหรับร้านค้านะครับ โอเคผมก็จะแกะตรงนี้นะครับเอาคัตเตอร์มาปาดด้านบนของกล่องก็แล้วกัน นะมันก็เป็นสติกเกอร์ขาวๆอยู่ โอเค ก็จะแกะออกมานะครับก็จะเจอกล่องสีดำก่อน ค่อนข้างแน่นนะ เดี๋ยวผมปาดข้างล่างจะได้ดันออกมา นี่ก็ค่อนข้างจะแน่นเหมือนกัน กล่องค่อนข้างแน่นมากเลยนะครับ เปิดสองด้าน อย่างนี้นี่แหละ ไม่ได้ดันออกมา ง่ายๆนะครับ ก็มาดูข้างในมันเป็นยังไง โอเคก็มีที่ดึงตรงนี้ด้วยเป็นฝาเปิดนะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นคู่มือนะครับคู่มือการใช้งานมองเห็นไหมครับ เป็นคู่มือการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง รายละเอียด นี่ตัวมันก็มีแค่นี้เอง อืม เดี๋ยวดูกล่อง อันนี้ก็เป็น เหมือนกับ เป็นพลาสติกคล้ายๆโฟมอะครับเป็นนุ่มๆสำหรับป้องกันการกระแทกแค่นั้นเองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกะถุงพลาสติกตรงนี้ออกเลยนะครับเราจะได้ไปใช้งานกันจริงๆจังๆ อันนี้ก็เป็นช่องเสียบไมค์ อันนี้ก็เป็น สำหรับชาร์จในระหว่างการอัดเสียงนะครับได้เลยหรือการถ่ายทำอันนี้ก็เป็นตัวเชื่อมต่อไปยังเจ้า DJI Osmo Action นะครับ ที่ตัว DJI Osmo Action เราก็ต้องแกะฝาตรงนี้ออกถ้าเราจะใช้ไมค์นะครับแกะแล้วก็ ตัวนี้มันจะยืดหยุ่นได้นะครับดึงมา แล้วก็จับตัวนี้แน่นๆแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับตัวนี้เป็นตัวล็อก เราก็จะเอาไมค์มาเสียบตัวนี้นะตัว Adapter ไมค์นะครับมาเสียบ ที่ตรงนี้นะครับ โอเคลองดูเสียบประมาณดังแก๊กนึงนะครับเพื่อให้มันแน่น เดี๋ยวลองเราใส่เคสดูก่อนนะครับว่ามันจะได้ไหม ตอนนี้ผมก็ใส่เคสเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะลองเอาตัว Adapter ตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้าไปดู มันก็จะพอดีรูของมันพอดีเลยนะครับ เพราะเป็นยี่ห้อของมันเลย มันจะมีสองเคสนะตอนนี้ที่มันใส่ได้นะครับ ก็คือของ DJI เลยแล้วก็ของ พี จี Tech ของ พี จี Tech ผมกำลังสั่งมาอยู่เพราะจะมีตัว Hot Shoe ที่อยู่ด้านนี้กับด้านนี้นะครับเดี๋ยวรอของมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีกันแล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะครับ ก็เวลาสวมก็ฟังเสียงด้วยนะครับ ได้ยินนะครับ เนี่ยให้มีเสียงนิดนึงเพื่อความมั่นใจไมค์ช่องต่อไมค์นะครับก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะครับผมอยากมีเทคนิคหนึ่งในการเก็บสายนะครับผมเก็บไม่เหมือนคนอื่นผมเก็บฝั่งนี้เพราะว่าผมมีประสบการณ์จากตัวแรก พอดีมันอยู่ในประกันนะครับผมใช้งานบ่อยภายในหนึ่งปีมันมีเสียงมันไม่เข้ามันขาดขาดเกินเกินก็เลยเอาไปเคลมก็ได้ตัวใหม่คือตัวนี้มาก็เลยมาเก็บแบบนี้เก็บยังไงนะครับผมจะแนะนำนิดนึงก็คือสมมุติว่าตัวนี้นะครับปลายตัวนี้นะครับก็คือ ฝั่งนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะรวบแบบนี้ครับ รวบแบบนี้ รวบแค่นี้ครับเพราะว่าเราต้องการสายให้มันยาวต่อ เห็นไหมครับก็จะได้ ประมาณนี้ เวลาเคลื่อนที่เห็นไหมครับมันก็จะเคลื่อนตรงนี้นะครับโยกไปโยกมาตัวนี้เป็นเป็นงองออยู่ใช่ไหมครับปลายของมันงองออยู่ตัวนี้ต้องให้มันเป็นวงกลมด้วยนะครับตรงนี้ ระวังมันหักเหมือนกันนะต้องให้มันกลมๆหน่อยตรงฝั่งนี้นะครับเอาเทปพัน สายไฟเอายี่ห้อดีเลยเอา สาม เอ็ม มาพันมันจะได้อยู่กับเรานานๆมันก็จะไม่มากระทบฝั่งตรงนี้ครับ ทางตรงนี้ เพราะว่าไม้ไม้ลอยตัวนี้ผมชอบเอาเหน็บด้านหลังแล้วก็กางเกงด้านกระเป๋าข้างผมชอบใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ไม่ค่อยได้ระวัง ตรงนี้มันหัก พอดีทำแบบนี้นะครับเกินปีมาแล้วก็ ยังใช้ได้อยู่ก็ไม่หักนะครับก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งผมก็จะทำโค้งๆนะครับไว้ แล้วก็เอาเทปพันอีกรอบหนึ่งทำโค้งก่อนแล้วก็เอาพันก่อนแล้วก็ตัวที่ตัวสุดท้ายก็ ตัวสุดท้ายเข้ามาพันทีหลังให้มัน มีเป็นรอยโค้งๆไว้อยู่ไม่ให้มันพับนะครับมันจะมีรอยโค้งๆไว้อยู่ไม่ให้มันพับเพื่อจะใช้งานได้นานๆก็ประมาณนี้คืออีกเทคนิคหนึ่งแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการสังเกตตัวกล้อง DJI Osmo Action ก็คือจอถ้าเสียบไมค์เสร็จ มันจะต้องมีรูปไมค์ให้สังเกตด้วยไม่ว่าจะเป็นจอหลังหรือ จอหน้านะครับให้เราสังเกตว่ามันมีรูปไมค์ถ้ารูปไมค์ไม่ขึ้นแสดงว่าเราเสียบไม่สนิทนะครับผมก็จะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับที่กำลังพูดอยู่ไปทดสอบข้างนอกก็จะติดวินชิลนะครับกันลมก็จะไปดูว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ เตรียมสตาร์ทรถแล้วนะครับ ออกกันทางออกเดินทางกันเลย ที่บ้านผมก็จะมี ทางออกทางเข้าทางเดียวของที่จอดรถ ตอนนี้ก็ไฟแดงอยู่กระพริบกระพริบ รอไฟเขียวนะครับตอนนี้ก็ทดสอบไมค์ ก็เลยรอทุกครั้งก็รอบ้างไม่รอบ้างเช้าๆนี้ ถ้ารถเต็มก็จะออกไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เราก็จะพูด ในขณะที่เราทดลองตัวไมค์โหลดนะครับ ไปยังตัว Adapter ของ DJI Osmo Action นะครับ ตรงนี้หมวกน็อกผมผมยังไม่ปิดตรงหน้ากาหน้าตัวที่บังลมนะครับ เดี๋ยวลองปิดดูนะครับว่าเสียงมันแตกต่างกันไหม ปิดที่บังลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เช้าๆ อากาศกำลังดี ออกมาก็เจอไฟเขียวพอดีเลย ในการถ่ายวิดีโอตอนนี้นะครับผมก็ติดกล้องที่ลำตัวผมนะครับ ถ้าเราเห็นไฟกระพริบกระพริบก็แสดงว่าเราถ่าย รายละเอียดของตัววิดีโออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ speed อยู่ที่หกสิบนะครับมันก็จะพริบถ้าถ้าขึ้นร้อยไปมันจะไม่กระพริบนะครับ มาก็เจอไฟเขียวพอดี ด้านซ้ายมือเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออ่านดูก่อนว่าทำอะไรคงอ่านไม่ทันต้องดูรถข้างหน้านะครับ อ๋อเจอแล้วเป็นสถานีรถไฟที่เขากำลังจะสร้างนะครับ สถานที่ที่ผมจะไปก็คือจะไปขับรถวนอยู่แถวเอ่อเขาเรียกว่าไชน่าทาวน์ของบริสเบนนะครับว่ามันเป็นยังไง มาออกมาตอนเช้าค่อนข้างรถที่จะติดหน่อยนะครับ ก็จะให้เราได้ยินเสียงต่างๆก็เลยออกมาช่วงเวลาคนไปทำงานกัน สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยนะครับก็คือ ที่ เมืองบริสเบนนี้จะไม่มีตำรวจจราจรนะครับ มาเป่าตอนเช้านะครับเพราะว่าเวลาเขาค่อนข้างที่จะ เป๊ะๆหน่อยก็คือว่า เวลาเขา ขับรถความเร็วเขาจะคงที่กันนะครับ แล้วก็ทุกคนก็เคารพเคารพจดกฎจราจรนะครับเคารพกฎจราจรดังนั้น เราแทบจะไม่เห็นตำรวจจราจรที่นี่เลย เวลาตอนเช้าๆ เราจะเห็นตอนนู่นเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ หรือว่ามีการปิดถนนก่อสร้างสิ่งก่อสร้างถึงจะเห็น ตำรวจจราจร ไฟเขียวตลอดเลยไม่เจอไฟแดงเลยก็โอเคโชคดี ข้างหน้าก็จะมีที่ บอกป้ายบอกนะครับว่ามีจับ ความเร็วด้วย ก็จะมีกล้องอยู่ทางด้านขวามือมองเห็นไหมครับเป็นเสา สองต้นต้นหนึ่งเป็นแฟลชต้นหนึ่งเป็นกล้องนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเลนเวลาเปลี่ยนเลนเราก็ต้องตีไฟเลี้ยวบอกข้างหลังแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องหันหลังไปดูด้วยไม่ใช่แต่หันที่กระจกอย่างเดียวนะครับนี่เป็นกฎนะครับ เวลาไปสอบใบขับขี่เขาก็จะสอนไม่ว่าคุณจะไปสอบรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่นี่เวลาจะเปลี่ยนเลนหรือจะแซงเราต้องตีไฟเลี้ยวตีไฟเลี้ยวเสร็จนะครับเราก็ต้อง ชะโงก ไปดูข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพาน Story Bridge นะครับก็เป็น เอกลักษณ์หนึ่งของเมืองบริสเบนเลยนะครับ ก็มีกิจกรรมปีนไปด้วยนะครับราคาก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เหรียญต่อคนนะครับขึ้นไปข้างบน ความเร็วก็อยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตร ถ้าไม่มีป้ายนะครับมันเขาก็จะขับไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้ามีป้ายก็ขับตามป้ายมันเป็นกฎของที่นี่ คนส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะเคารพกฎ ก็นานๆทีเจอคนที่ไม่เคารพกฎนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพาน Story Bridge ช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับก็ต้องมาดูพระอาทิตย์ตกที่ตรงนี้นะครับใครมาถ่ายรูปจุดที่ที่มันจะสวย ถ้าเป็นพระอาทิตย์ขึ้นต้องไปที่เมาท์คุต้าซึ่งซึ่งผมก็ก็ถ่ายคลิปมาให้ดูบ่อยอยู่ เนี่ยมาถึงแล้วนะครับ Fortitude Valley หรือเขาเรียกว่า ไชน่าทาวน์ของเมืองบริสเบนนะครับชื่อมันว่า Fortitude Valley นะครับชื่อ suburb เขา อ้าวเราเจอไฟ แดงแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราสามารถแทรกตรงเลนกลางตรงนี้ได้นะครับ แต่ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราเป็นมอเตอร์ไซค์สามารถแทรกได้เป็นกฎนะครับ แต่ความเร็วต้องจำกัดนะครับ ก็อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับคนใช้รถมอเตอร์ไซค์ที่นี่เวลารถติดเราสามารถแทรกตรงกลางได้นะครับ ช่วงที่เป็นไฟแดงนะครับ แล้วก็ขับห้ามเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นั่นคือเป็นกฎของเขาของที่นี่ เราสามารถแทรกกลางได้ แต่ถ้าเป็นไฟเขียวอยู่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะแทรกได้นะครับ ต้องดูไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะทางด้านซ้ายมือ พอเลี้ยวขวาเสร็จทางด้านซ้ายมือก็จะมีร้านอาหารไทยอยู่สองร้าน ร้านหนึ่งก็เป็นเปิดเป็นแบบร้านอาหารอย่างเดียวเลย อีกร้านนึงก็กึ่งร้านอาหารกึ่งผับตอนกลางคืนก็จะเป็นผับ คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมารีแลกซ์กันที่แถวๆนี้ครับ Fortitude Valley หรือไชน่าทาวน์ของเมืองบริสเบน มันก็จะมีผับเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผับของคนไทยในโซนนี้ ของคนไทยก็จะมีแหล่งมาเที่ยวฟังเพลงกันก็จะมีสองที่นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองไฟเขียวแล้ว ถ้าเรามีตัวติดที่หมวกนะครับ เราก็จะได้เห็นเหมือนผม ด้านขวามือก็จะโอ้ผ่านไปแล้วนะครับ เรามาแลกเงินที่อันนี้ครับ ก็คือส่งเงินกลับเมืองไทยนะครับ ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวผมจะก็จะพามาชม Fortitude Valley หรือไชน่าทาวน์ของเมืองบริสเบนอีกรอบนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวากลับนะครับ มาทดสอบไมค์ของเรา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ต้องไปฟังด้วยกันนะครับ เวลาผมไปตัดต่อ เราก็จะได้ได้ยินเสียงพร้อมกันว่าระบบเสียงมันเป็นยังไง อันนี้รถโดยสารนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่แทรกไปตรงกลางนะครับ ผมก็จะให้ดูป้ายอันหนึ่งนิดนึงก่อน ก็คือนี่ครับ เห็นคำว่า give way ไหมครับ เขาจะให้รถโดยสารไปก่อนไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ก็คือถ้ามันตีไฟเลี้ยวเนี่ย รถข้างหลังต้องจอดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่จอดก็คือชะลอชะลอให้ไอ้รถโดยสารเนี่ยเขาเลี้ยวขวาออกจากเลนไปก่อนหรือแซงไปก่อนได้นะครับ ที่นี่เขาเป็นระเบียบดี มันก็คืออำนวยความสะดวกให้กับคนที่ใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะครับ เวลารถก็บวกลบไม่เกินหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะครับ ที่มันจะเลทนะครับไม่เหมือนบ้านเราบางครั้งรอเป็นชั่วโมงเลย เนี่ยครับ ทางด้านขวามือเนี่ยซ้ายมือก็จะกลายเป็นผับเอาผมจะจอดในไฟเหลือง เนี่ยขวามือนะครับตอนกลางคืนโอ้โห ก็หึมเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นโควิด สิบเก้า ก็เงียบนะครับก็ถูกปิดไป ด้วย ระบบการรักษาระยะห่างก็เลยต้องปิด ผับทุกตอนตอนกลางคืน เมื่อสักครู่นี้ไฟเหลืองนะครับเราสามารถไปได้นะครับ มันมีเทคนิคหนึ่งก็คือ เวลา เราจะฝ่าไฟแดงไม่ใช่ฝ่าไฟแดงสิก็คือ ไฟแดง ขึ้นมานะครับ ภายในสามวิถ้ามั่นใจจะฝ่าก็ฝ่าได้แล้วคือภายในสามวิถ้าเกินสามวิแล้วกล้องมันก็จะทำงานนะครับก็ต้องมั่นใจรถของเราด้วยเวลาเราจะฝ่าไฟแดงขณะที่มีไฟเหลืองอยู่มันแดงปุ๊บก็ต้องนับไปใจหนึ่งสองสามถ้ารอดก็แสดงว่าเราก็จะไม่ได้เสียค่าปรับแล้ว นะครับถ้าเหมือนกับไอตัว ที่จับความเร็วเห็นไหมครับที่ผมที่เราผ่านมา อาจจะไม่มองไม่บางคนอาจจะมองไม่เห็น รุ่นกล้องรุ่นเก่าก็จะเป็นกล้องตัวใหญ่สังเกตได้ ส่วนกล้องรุ่นใหม่ก็จะเล็กลงไปตามยุคตามสมัยพยายามเทคโนโลยีนะครับ เราก็วนกลับมาที่ Story Bit การขับมอเตอร์ไซค์ที่ ออสเตรเลียหรือที่บริสเบนนะครับเขาจะบังคับให้เราไม่ได้บังคับหรอกนะครับก็คือพยายามให้อยู่ที่ เลนขวานะครับไม่ใช่เลนขวาสิอยู่ทางด้านขวาชิดขวาเขาเรียกว่าชิดขวากันแล้วกันนะครับ ชิดขวาบ้านเราต้องชิดซ้ายนะครับ โอ้มีคนแซงเราไปแล้ว ก็ปล่อยเขาไปแซงเราไปนะครับก็ความเร็วอยู่ที่ หกสิบกิโลเมตรผมก็วิ่งที่หกสิบอยู่เขาอาจจะ มีเทคนิคของเขานะครับก็แซงเราไปก็แล้วแต่เขานะครับ ก็พยายามชิดขวาเห็นไหมครับรถข้างหน้าก็ชิดขวาเห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหน้าพยายามชิดขวา จะไม่เหมือนชิดซ้ายแถวบ้านเรานะครับเวลาจอดที่ไฟแดงก็เหมือนกันเราต้องจอดชิดขวานะครับ แล้วก็ถ้ามาจอด เขาบอกว่า ถ้าเรา จอดที่ไฟแดงเราต้องเผื่ออีกคันหนึ่งจอดด้วยเพื่อให้รถมันไม่ติดนะครับก็ คนที่มาจอดก่อนนะครับ ก็ไปก่อนคนมาจอดที่หลังต้องไปทีหลังนั่นคือมารยาทนะครับเวลาเราไปเรียน ขับมอเตอร์ไซค์ครูเขาก็จะสอน ในการสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่กับ ที่ บ้านเราอาจก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ที่นี่นะครับ เราต้องผ่านโรงเรียนเท่านั้นนะครับโรงเรียนเขาจะเป็นคน ตรวจสอบคุณภาพคุณภาพของคนขับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวผมขอแทรกไปเลยแล้วไฟเขียวแล้วไฟไฟเขียว ไปทางด้านขวามือ นะครับให้รถทางด้านขวามือเลี้ยวขวาได้ มันแทรกไม่ได้เพราะว่าต้อง ต้องดูด้วยนะครับจังหวะที่เราจะแทรกตรงตรงกลางนะครับเข้าไปตรงกลางเหมือนที่ผมเคยทำให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ เราพูดถึงไหนแล้วล่ะ เราพูดถึงว่าการสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับต้องผ่านโรงเรียนเท่านั้นนะครับไม่สามารถสอบเองได้เหมือนกับรถยนต์นะครับซึ่งผมกำลังจะทำคลิปตอนนี้กำลังรอใบขับขี่ที่เป็นมอเตอร์ไซค์มา ใบขับขี่ ของที่นี่นะครับใช้ใบเดียวนะครับถ้าเราสอบรถยนต์ได้อย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ก็คือทำใบขับขี่ รถยนต์พอเราทำใบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็จะส่งแผ่นใหม่มาให้แล้วก็ก็จะใช้แผ่นเดียวนะครับก็จะมีเขียนบอกเขียนบอกว่าเป็น มอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์เดี๋ยวเอาให้ดูรอรอรอคลิปหน้านะครับรอมันมาก่อนแล้วก็ผมก็จะเอาให้ดูว่ามันเป็นยังไง ไฟเขียวตลอดเลยเราติดไฟแดงแค่ครั้งเดียวอะไรครั้งที่เออจะครั้งที่สองแล้ว โอเคด้านขวามือก็เป็นกำลังก่อสร้างสถานีรถไฟนะครับอันนี้เราแทรกไปได้เราต้องดูจังหวะด้วยว่ารถเราแทรกไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไฟเขียวเราต้อง หลบเข้าซ้ายทันทีนะครับหรือขวาก็ได้ที่มีช่องนะครับ enough room เขาบอกนะครับเนี่ยเราก็จะนี่แหละความคล่องตัวของ มันจะไปได้หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้นะครับ ลองดูกันแล้วกัน ไปได้แล้ว นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่นี่ครับ เนี่ยมอเตอร์ไซค์มันจะ เร่งตัวออกไป แรงต้นจะดีกว่ารถยนต์เขาก็เลยให้มาอยู่ข้างหน้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้ในการขับ ก็ต้องระวังด้วยไม่ใช่ว่าจะเข้าตรงกลางเหมือนเมื่อสักครู่เหมือนผมไม่ได้นะครับก็ต้องดูว่าเรามีช่องทางพอไปได้ไหมนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ทำห้ามขับเกินสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค เราก็จะแทรกเมื่อสักครู่พึ่งพึ่งแดง ก็ออกมาอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บ ก็จะถึงบ้านแล้วอ่าปุ๊บเราก็เขียวก็ต้องรีบไปทันทีนะครับต้อง ต้องระวังด้วยเวลาเรามาอยู่ข้างหน้าคนอื่นเขา เลี้ยวเข้าบ้านตัวเอง จังหวะพอดีเลย นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างก็ต้องไปดูตอนตัดต่อไปฟังพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านผม ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นตึกเพิ่งสร้างใหม่ ไฟเขียวเห็นไหมครับไฟเขียวเราลงไปได้ เดี๋ยวเราไปทดสอบ ข้างนอกกันอีกแบบนึงนะครับเวลาเรานั่งรถยนต์กันไปฟังว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นไมค์ของ DJI Osmo Action นะครับ ยังไม่ได้ต่อไมค์ตัว Adapter อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในรถยนต์นะเราสั่ง อาหาร ของเราก็คือเบอร์เกอร์นะครับ กับน้องตั้มตั้มเราจะออกไปเอา เบอร์เกอร์ที่เราสั่งออนไลน์ไว้นะครับ เดี๋ยวลองจะลองต่อตัว Adapter นี้ดูนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไงเวลาอยู่ในรถยนต์ เราได้เสียงจากมอเตอร์ไซค์ ที่ใส่ในหมวกกันน็อกเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองเอ่อเสียงที่อยู่ในรถยนต์กันบ้างครับ ตอนนี้นะครับผมก็เสียบไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราเสียบไมค์เราต้องดูว่ามีตัว ไอคอนไมค์อยู่บนหน้าจอเราหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นไมค์ตัวนี้นะครับ จะมี windshield อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมใส่กับหมวกกันน็อกผมไป ตอนนี้ก็ติดไฟแดงที่มันเป็น สถานีไม่ใช่สถานีรถไฟอยู่ด้านซ้ายมือ อันนี้ก็จะเป็น
ไม่มียังไม่มี
กำลังสร้าง กำลังสร้างอยู่ อันนี้ก็จะเป็นขวามือเป็นสนามกีฬานะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนที่ขับมอเตอร์ไซค์เราไม่ได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ก็เป็นสนามกีฬานะครับ ก็อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะใหญ่ ตอนนี้มันมีต้นไม้บังอยู่ นะครับ เดี๋ยวร้านแมคโดนัลล์ก็จะถึงแล้วด้านขวามือนะครับ เราจะไปรับเบอร์เกอร์กัน เราสั่งออนไลน์กันไว้ ตอนนี้แดดค่อนข้างจัดอยู่ ผมสั่งฟิลเตอร์ เอ็น ดี มา มันก็จะได้ภาพอีกแบบหนึ่งถ้าเราถ่ายตอนกลางแดด อันนี้เป็น ตัวฟิลเตอร์ pure ๆที่มาพร้อมกับ DJI Osmo Action ก็จะได้ภาพจ้าประมาณนี้ ถ้าใส่ฟิลเตอร์ เอ็น ดี ลงไปนะครับ คุณภาพภาพก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่แมคโดนัลล์มาถึงแล้ว อืม ผมก็ได้หมายเลข คิวที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ สั่งผ่านแอปมันง่ายดี ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับการสั่ง แม็กไปแล้วนะครับ นี่มันง่ายดีก็ถึงร้านแม็กแล้ว เปิดปุ๊บ เป็นยังไงบ้างครับ ระบบเสียง ในแม็กก็จะมีการ เปิดเพลงให้เราได้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ให้กินในนะครับ เพราะช่วงโควิด สิบเก้า โอเคน้องผมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ออก ไปที่ รถของเรา ก็จะกลับไปที่ห้องไปตัดต่อ แล้วก็ไปดูว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง ผมก็ไม่ได้ได้ยินเสียง เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีช่องต่อหูฟัง ไม่เหมือนกล้องอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ ไปที่ห้องผมต่อเลยครับ ในการทดสอบครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้นะครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมจะนำเสนอผ่านการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็สวมหมวกกันน็อกแล้วก็พูดคุยไปด้วย ค่อนข้างที่จะให้เราได้เรียนรู้ว่าไมค์มันจ่ออยู่กับปาก ผมต้องพูดค่อยลง มันไม่ชินนะครับ มันไม่ชินต้องค่อยๆฝึก เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็ไมค์สายไมค์ของไมค์ RODE นะครับเนี่ยผมยื่นแขนออกมา ยังเหลือนะครับ ยังพื้นที่ยังเหลือแสดงว่าเราไม่ต้องซื้อเคสเพิ่มเติมใช้ไมค์แบบนี้นะครับ แล้วก็ลอดมาตามแขนเสื้อเราก็ได้ หรือใครมีงบก็ก็ต้องไปซื้อตัวเคสที่มันมี hot shoe แล้วก็ไปซื้อตัวไมค์ RODE ที่มันหรือไมค์อะไรก็ได้ที่มันเล็กๆมาติด แล้วก็จะได้ไม่ต้องมีสายก็แล้วแต่งบประมาณนะครับ ถ้ามีงบน้อยก็ใช้ไมค์แบบสายเงี้ยมันจะถูกกว่านะครับ สายอย่างเงี้ยถูกกว่ายี่ห้ออะไรก็ได้แต่ของผมมีตัวนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ซื้อเพิ่มก็ใช้ไปด้วยกันเลย ก็จะได้ประหยัดงบโอเคนะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ต้องมีเคสอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะมาทดสอบให้คนที่อยากใช้กล้อง Camera Action ในการถ่ายคลิปวิดีโอก็ว่ากันไปในคลิปถัดไปก็จะพัฒนาให้เราได้เห็นว่ามันควรทำยังไงอะไรยังไงบ้าง ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ